หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรม วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับออกรับบิณฑบาต นะครับโปรดญาติโยมเช้าๆนี้นะครับนี่ ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง โอ้บริวารหลายครั้งเนาะ พระอาทิตย์ส่องตานะครับ เป็นช่วงย้อนกลับนะครับกลับไปสู่วัดนะครับ สายบิณฑบาตที่บ้านท่าบ่อนี้นะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ สาธุสาธุ นะครับตรงหน้านี้จะเป็นโยมผู้สูงวัยนะครับ <coughs> ผู้สูงวัยอยู่สามสี่ท่านด้วยกันนะครับ คงจะมีแต่แปดสิบกว่านะครับ หมู่บ้านนี้จะมีคนอายุสูง อายุเยอะๆเยอะนะครับเนี่ย นะครับรวมกันอยู่นี่คงจะประมาณเกือบสามร้อยปีอยู่นะครับนี่เฉพาะ <laughs> โยมนะครับนี่ <laughs> เนี่ย นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่จะนิยมใส่บาตรนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อผู้เฒ่าเด้อ อายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ
ร้อยนี่ ไปได้นะกันเลย
เอาหลายไปก่อนแล้วเนาะ ถ้าบ่ได้อีหลีก็เอาครึ่งนึงบ่ต้องถึงสองร้อยดอกวัน
สาธุ
สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อไปใส่ละบริวารน้ำกัน
ยักไปใส่ยังบ่ถึง
<laughs> นะครับวันนี้มีคนเดียวนะครับนี่ บ้านท่าบ่อนะครับอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ เริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมก็จะออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับโปรดญาติโปรดโยมนะครับ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ นะครับ ญาติโยมนะครับผู้ไม่สะดวกก็จะได้ใส่บาตรนะครับ โปรดญาติโยมมาถึงที่บ้านเลยนะครับ เด้อให้โยมเขาได้มีโอกาสใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากๆนะครับ ปกติก็อยู่ด้วยกันไม่กี่รูปนะครับแต่ว่าช่วงงานปฏิบัติธรรม ถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ อายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ
สาธุหมด
อืม สาธุสาธุ นะครับวันนี้ทำหน้าที่ถ่ายบาตรคนเดียวนะครับโยมนะครับนี่ ภาระหนักเลยนะครับนี่ ได้บุญล้วนๆคนเดียวนะครับนี่ เด้อ ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ พระครูสุพัฒน์นะครับ ประชาสัมพันธ์ญาติโยมที่มาร่วมบุญงานปฏิบัติธรรมนะครับ ถวายจตุปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารนะครับ ร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับจะมีพิธี ทำบุญอุทิศนะครับให้แก่บุรพาชนบุรพาจารย์นะครับ บุรพาชนก็คือญาติโยมนะครับผู้ ก่อตั้งวัดนะครับผู้อยู่มาก่อนนะครับ บุรพาจารย์ก็คือพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ เด้อเป็นบุญพิเศษนะครับทุกปีนะครับ ก่อนที่จะเลิกลา งานปฏิบัติธรรมนะครับพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับก็จะพา ทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลนะครับบุรพาจารย์มี หลวงปู่บุญมีคันธีทิโยนะครับ พระครู ศรีสงครามวิชัยนะครับเป็นประมุขประธานนะครับ ส่วนญาติโยมนี่ไม่มั่นใจว่าใครบ้างนะครับเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เกิดอยู่แถวนี้นะครับทุกดวงจิตทุกวิญญาณนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับนี่ นะครับญาติโยมตรงนี้จะมีแต่โยมผู้หญิงนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานทุกท่านทุกคนเด้อ
ได้ใส่บาตรอยู่นี่แหละบ่ <laughs> ปีใดก็ได้เนาะ
<laughs> สาธุขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสีสุปีสุปี
จ้าจ้าสาธุ
ทวีขันธชาสองร้อยบาท คุณยายสังวานมีสุขเสรีธรรมสามร้อยบาทนะคำเทศในช่วงตอนเพลนเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ต่อมาก็เจ้าภาพเนาะเจ้าภาพโรงครัวโรงทานโดยเฉพาะในช่วงเช้า นะโรงทานปลาท่องโก โรงทานข้าวจี่นะวันนี้
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ส่วนโรงทานข้าวจี่นะวันที่ยี่สิบนะเช้าวันที่ยี่สิบมกราคมนะ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดก็คณะลูกหลานคุณตาหนูจันคุณยายคำเบ้งนะ ผู้อังเนาะลูกหลานผู้อังมือเบ้งนะเกษมศิลป์ ก็มีคุณโยมหอมไกลไหลอุดีนะนางสาวจิตรพรเกษมศิลป์ คุณโยมลือชัยเกษมศิลป์ คุณโยมลำพึงโพสุนะผมญาติพี่น้องทุกคนนะก็มาแล้วทีมละเด้อสองปั้น คงจะเรียบร้อย ในช่วงเช้านะขอขอบคุณอนุโมทนา ส่วนโรงทานน้ำเต้าหู้นะในวันที่สิบเก้าเมื่อวานนี้ก็มีคุณแม่วัฒนาข้าวพันห้าร้อยบาท คุณแม่เจนจิลาคุณโยมสายันข้าวพันสองร้อยบาท
ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับนี่
คุณโยมบุญจันทร์นางสาวอนุมาวงศาเนาหกร้อยบาท คุณแม่บัวแถวคำสอนสอง